ตา
โอ้โห แหม กูเห็นมึงมีความรักอะกูก็นึกได้เพลงหนึ่ง
จะไปเพลงอะไรนะ
ไม่บอกว่า
ก็บอกมาสิ มึงก็บอกดิมึงนึกได้เพลงนึงนะเพลงอะไรเล่า
ไอ้กูว่ามึงต้องเคยฟังนะ
แล้วเหรอ
เออ
ไหนไหนบอกมาสิ
ไม่บอกว่า
เอากูก็บอกมาสิ
มึงก็ตั้งใจฟังก่อนสิ
ก็มึงบอกว่าเห็นนะองค์หญิงแล้วนึกถึงเพลงนึงนะ
ไม่บอกว่ารักตัวเออไม่บอก
เอามึงไม่บอก
หายไม่ดังแล้วมั้งเพลงกูเนี่ย
ก็กูก็ถามมึงก็บอกไม่บอกไม่บอกนะเฮ้ย
มึงลิเกที่ไหนเนี่ย
นี่คนหรือหนังรุงเนี่ย
หายมาเป็นพ่อป้าลอยฟ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูมานะรอสักครู่
เออ
เออ
มึงรับไปก่อนเลยรับไปก่อน
ลูก
กูเมื่อยข้านวดข้ากูหน่อย
อ่ามา
น้องปูน
เนี่ยกูนวดให้
เดี๋ยว
ก็นี้เนี่ยกูจะนวดให้
ขยับตูดก่อนได้ไหม
ทำไมเหรอ
โอ้ยเดี๋ยว
ฮะ
ขยับไปทางซ้ายนิดนึง
อ่ะ
ไม่ต้องแดกกันแล้ว กูเพิ่งได้ของกูมาเนี่ย
กูก็นึกว่าม่อนลองกูก็นั่ง
หมด ว่าไอเสียงดังเก็บเก็บเก็บ หมอนร้องในแล้ว
มาก็มึงไม่วางทางนู้นแล้วขอโทษขอโทษนะจ๊ะมานี่มานี่เนี่ยนวดให้
โอ้มันเมื่อยนะเพื่อนขอโทษนะ
แต่กูนวดไม่เป็นนะเนี่ย
เออมึงก็ปีไปเถอะกูไม่ไหวแล้ว
แม่มึง
เฮ้ยมึงทำอะไรเนี่ย
นั่นไง
ทำอะไร เออตรงนั้นดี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 เฮ้ย อะไรของมึงเนี่ย เฮ้ย มึงทั้งสองคนไม่ต้องแสดงอีกต่อไป
อะไร
เพราะกูรู้ความจริงหมดแล้วมึงทั้งสองคนเป็นตัวปลอม
เฮ้ย
อืมอะไร ของท่านเนี่ยเราเจอกันแล้วนี่ท้องพระโรงเราไม่ใช่ตัวปลอม
พวกมึงเป็นตัวปลอมยอมรับมาซะดี
เดี๋ยวนะมา
ไหนตัวจริง
ๆตัวปลอม
เราไม่ใช่ตัวปลอมท่าน
เออ
ตัวปลอม
เอ๊ะทำไมพวกท่านถึงไม่เชื่อเราเราบอกว่าเราไม่ใช่ตัวปลอมนี่แต่ถ้าหากว่าท่านบอกว่าเราสองคนปลอมตัวมาเนี่ยอันเนี้ยจริง
ฮะ
เฮ้ยนั่นไง
เพื่อนกัน
นั่นไง
ไม่ใช่ตัวจริง
นั่นไง พวกมึงอะตัวปลอมนั่นไง
มึงรู้เนี่ยว่ากูตัวปลอม
ไอ้พวกนี้เขาสร้างข้าวมาแล้วตัวจริงอ่ะ
เอาเฮ้ย
ไอ้คู่
แล้วไม่บอกเขาทำไมนะ
รถมาก
โถ่
มึงได้ยินไหม
อืม
นู่นไอคนนั้นมันบอกว่านี่
มึงจะพูดทำไม
อีดำนี่ใช้ไปฆ่าตัวจริงหมดแล้ว
ดำ
ไอ้หลานมันเรียกกูอีดำ
เฮ้ยเอายังไง
แสดงว่า
ฆ่ามันเลยลูก
ฆาตกร
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อ้า ว
เฮ้ย ฆาตกร
เฮ้ย
ระวังไอ้ทีระวังตัวด้วย
อย่าปล่อยมันรอดไปได้
เฮ้ยฆ่ามันเอามัน
ฆ่ามาเลย
หยุดทีนะ
เข้ามา
เอาเฮ้ย
หยุดเดี๋ยวนี้เราบอกให้หยุด หยุดเดี๋ยวนี้
เฮ้ย
สิงเพชร
ถอยบังคมพี่ค่ะ
นี่มันเรื่องอะไรกันนะฮะ
ไม่มีอะไรมากพี่ค่ะคือว่าก้าหม่อมฉัน เห็นว่าองค์ราชบุตรเขยเนี่ย มีฝีมือมากแค่ไหนก็เลยมาประลองฝีมือกันเล่นดูพี่ค่ะ
ใช่ไหมค่ะ
โธ่ ที่นี่มันที่ประลองฝีมือที่ไหน
เออ
ข้าวของพังเสียหายหมดแล้วถ้าจะสู้กันไปสู้กันข้างนอกโน่น
ขออภัยพุทธเจ้า
ทำไม
คือไม่ได้ตั้งใจล้อก็แค่คันไม้คันมืออ่ะแล้วฝ่าบาทมามีเรื่องอะไรอ่ะ
ใช่
มีสิถึงนี่มาเนี่ย
มีเรื่องอะไรรีบแจ้งมาเถิดพุทธเจ้า
เรื่องมันมีอยู่ว่า
เรื่องอะไรจ๊ะ
เรื่องอะไรพุทธจ้ะ
ฉันลืม
เอา
ลืมไปแล้วอ่ะ
คืออะไรพี่ค่ะ
เอาลืมก็นึกซะสิ
นึกไม่ออกเดี๋ยวเอางี้แล้วกันเดี๋ยวฉันมาใหม่นะฉันนึกออกฉันรีบมาเลยนะจ๊ะ
ได้จ้ะ เชิญเสด็จพุทธจ้ะ
เฮ้ย
ไปรีบตามเจ้า
บาดไปแล้วไอ้ล้าน
มึง
ฆ่ามันเลยลูก
เฮ้ย เฮ้ยไหนมันรอดไปได้ รีบมาเลย
เฮ้ย
ไม่
อ๋อ
จัง
โอ้ย โอ้ยนี่ตีหัวฉันทำไมเนี่ยฮะ
นี่ ขอโทษพุทธเจ้า
นี่ตีหัวฉันทำไมเนี่ย
อ๋อก็มองตาลาย
ตาลายบ้าเลยแม่นขนาดนี้
มันมองไม่เห็นว่าฝ่าบาทพุทธพาดออกมา
ไม่เป็นไร พานุวัฒน์
เดี๋ยวก่อน
นะ
ไอ้พวกนี้ใครอ่ะ
อ๋อ ทหารอารักขาฉันเอง
อารักขา
คอยดูแลความปลอดภัยฉัน
คอยดูแลความปลอดภัยด้วย
ไม่มีบกพร่อง
เจ้ามึงโดนตีมึงยืนเฉย ไม่เห็นนะเจ้ามึงโดนกูเกลียดคิ้วมึงว่ะ
และเขียนนานด้วยนะได้แค่นี้ พานุวัฒน์
มันเขียนมาหลายปีแล้วจ้ะทรงเนี้ย
ที่ฉันนึกออกแล้วว่าฉันมีอะไรจะมาบอกนาย
ไม่ยากค่ะ
ตอนนี้เนี่ยนะโรงราชพิธีเนี่ยปลูกเสร็จแล้วอีก3 วันเตรียมตัวเป็นเจ้าบ่าวได้เลย
3 วัน อุ้ย3 วันเหรอพี่ค่ะ
ใช่
3 วันจะแต่งงานแล้ว
ก็ดีพุทธเจ้า
เตรียมตัวนะ
ครับผม
ไปนะ
แล้วเจอกันนะ
ไปพวกเราขอบใจพวกเจ้ามากนะที่ดูแลเราเป็นอย่างดีโอเค
เจ้ามีโอเคด้วย
เจ้าฝรั่งเฮ้ยไอ้หนุ่มไอ้ชุดชมพู หน้ามึงหวานว่ะแต่มึงแต่งหน้าเหี้ยมากเลย
มันก็หล่อเป็นทุนอยู่แล้วอ่ะ
มันก็หล่อเป็นทุนอยู่แล้ว ไม่ทำไมเสียงเขาหล่อจังเลย
เสียงมันลอยคนเนี้ย
เสียงหล่ออย่างนี้เหรอ
พี่ ชื่ออะไรเนี่ย
ล่องเรือมา หารักสักคน
ว้าว ชื่ออะไรครับ
สายันครับพี่
ชื่อสายัน
ใช่ครับ
แล้วร้องยอดรักหาพ่อ
แต่ผมมีชื่อเล่นนะ
เอาว้าวมีชื่อเล่นด้วย
มีชื่อเล่นแซ่
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อเป้าแซ่
ชื่อเป้าชื่อเป้า ช่วยขำเขาหน่อย
พี่แต่ผมสงสัยอ่ะ
อะไรอ่ะ
เจ๊ชุดดำเขามองเป้าจังเลยอ่ะ
วิ่งหล่อตังไอ้ทิพหาย โอ้ยนี่ไม่ธรรมดานะ
ทำไมอ่ะ
ลงไปข้างล่างเนี่ยโหคนให้หึง
ชอบคนชอบเยอะ
เหม็นให้หึงไปหมด
เขาฉีดน้ำหอม
เอา ลงจัดการ
อย่ามาไปดิ
ไอ้ละ
แกเป็นฆาตกร
อย่า
ฆาตกรเหรอ
แกเป็นตัวปลอมก็ยอมรับมาซะ
ใจนะ
แกยอมรับมาก่อนว่าแกเป็นฆาตกร
เออข้าก็ยอมรับมาได้
ครับผมยอมรับ
งั้น ฉันก็ยอมรับก็ได้ว่าฉันน่ะ เป็นตัวปลอม
อ่ะ
อย่าฆ่าฉันเลย
อ้าว นั่นไง
เพราะว่าที่ฉันเข้ามาเนี่ย ฉันไม่ได้อยากเป็นเจ้าไม่ได้อยากมีบัลลังก์อะไรหรอก
แล้วเข้ามาทำไมวะ
ฉันอยากมีบ่อกุ้ง
ฮะ
นี่เพื่อนฉันมันก็อยากเลี้ยงเป็ด
อยากเลี้ยงเป็ด
แค่นั้นจริงๆเหรอ
แค่นี้
แต่ว่ามีอีกอย่างหนึ่ง
อะไรกัน
ฉันขอได้ไหมล่ะ องค์หญิงอารยา
เอารักองค์หญิงอารยาด้วย
ใช่เพิ่งรักนี่แหละ
ไม่มีปัญหาจุดประสงค์เรามันต่างกันเพราะฉะนั้นเรามาสร้างข้อตกลงกันดีกว่า
เอาได้สิ
เอายังไงเล่า
เอ็งก็มีความลับ
ในเมื่อเราสองคน
ข้าก็มีความลับ
เรามีของลับซึ่งกันและกันเอา
เออ
แกกุมของลับฉันสองคน
ได้เลย
และฉันสองคนก็จะกุมของลับของแก
ไม่ได้
ทำไมไม่ได้
ฉันกลุ่มของแกและของแกได้ แต่แกจะมากลุ่มของฉันไม่ได้
ทำไมล่ะแกไม่ยอมไง แสดงว่าของลับมันใหญ่มาก ยิ่งใหญ่ที่สุด เป็นที่อะไร
อุ้ยตีกระจับปาก
พวกร้องไม่ฟังฉันเลย เราต้องแลกกันกุมถ้าเกิดว่าแกกุมของลับของฉันสองคนไม่หมดแกอมไว้ใต้ลิ้นก็ได้
อ่า เอา
แต่ห้ามให้มันหลุดปากแล้วบอกให้ใครรู้
ได้สิถ้าหายก็อย่าว่ากันละกัน เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเรามาทำข้อตกลง
จ้า
ห้ามพูดเรื่องของกันและกัน
จ้า
ไอ้หนู
ฮะ
องค์หญิงอารยาไม่ไปไหนเสียแผ่นดินเป็นของเราเดี๋ยวค่อยไปตามเอาคืนที่หลัง
เอายังไง ได้แน่นะเอาตกลง
ไป
โชคดี
ฝากไว้เลยอย่าพูดเว้ย
กูไม่พูดหรอก
ฉันไม่พูดหรอกจ้า ฆาตกร
พนม พนม ยืนเล่อะไรจะซื้อที่เผาพ่อมึง ฮะ ไม่ได้ทั้งเรื่องเลย
เออ
นี่ตั้งแต่มันล่อมันไม่พูดกับผมเลยนะ